นี้ผมจะมาสอนการเปลี่ยนเลเวลเกมเศรษฐีนะครับ ต้องใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก่อนอื่นเข้าไปเลยครับ แล้วเข้าหน้าตาครับ การการไอ้นี่นะครับ ไอเปลี่ยนเลเวลเกมเศรษฐีต้องเครื่องที่รูทแล้วนะครับ เข้าหน้าตาอีกทีครับ แล้วหาเกมเศรษฐีครับ เกมเศรษฐีจะอยู่ข้างล่างเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับ กดเข้าไปครับ อันแรกครับ อันแรกอีกทีครับ แล้วเข้าหน้าตาครับ แล้วหา P level ครับ ตัว P ครับ ไฟล์ level นี่ครับ กดเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็เข้า อันนี้ครับ อ่าไม่ใช่ครับ ผิดผิดครับ เข้าใหม่ทีครับ นี่ครับ บนสุดครับ รูปดินสอครับ รอมันสักครู่นะครับ สักครู่ครับ เอาเอาหลุดหลุดแป๊บนึงครับ สักครู่นะครับ นี่ครับมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็แค่ลบตัวแรกทิ้งครับ ตัวนี้ครับ ถ้าลบตัวนี้ทิ้งเลเวลเกมเศรษฐีของเราก็จะเป็นเลเวลหนึ่งประโยชน์ของเลเวลหนึ่งก็คือพอเราแพ้เกมเราจะไม่เสียตังค์ในการป้องกันคะแนนนะครับ ส่วนถ้าจะให้เป็นเลเวลเจ็ดสิบห้าเลเวลตันนะครับ ให้ Copy ตัวแรกครับ ตัวนี้ครับ มาใส่มาใส่ล่างสุดหลังสี่สิบหกเนี่ยนะครับ พอใส่เสร็จเลเวลของเราจะเป็นเจ็ดสิบห้าพอเจ็ดสิบห้าประโยชน์ของเจ็ดสิบห้าคือซื้อลูกเต๋าโดยใช้ตังค์ซื้อได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดบันทึกตรงนี้นะครับ แค่นี้เราก็เข้า เค ที ได้แล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ